สวัสดีครับ นี่คือเรื่องราวตำนานรักสุดมหัศจรรย์ ระหว่างขุนแผนนักมนตานักฆ่าลูกบุญธรรม กับขุนช้างไอ้อ้วนหัวหย่อยหัวล้านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเรื่องราวของขุนช้างขุนแผน ในรูปแบบที่เราคิดค้นขึ้นมาเองสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไม่ลาไปก่อน แต่เริ่มณบัดนี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับเชิญรับชมครับ
กาลครั้งหนึ่ง ยามเพลานั้นหลงลืม ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเรื่องราวความรักอันโศกเศร้าของกลุ่มเพื่อนทั้งสาม นางพิมพิลาไลย พลายแก้ว และขุนช้าง ทั้งสามต่างเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จนกระทั่งเติบโตเป็นวัยหนุ่มสาว ก็ได้มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น พิมพิลาไลยเมื่อเติบโตขึ้นเป็นสาวงามที่ได้ตกหลุมรักกับพลายแก้วจนได้แต่งงานกัน พลายแก้วโตมาเป็นหนุ่มหล่อและได้มีใจให้แก่แม่พิมพ์เช่นเดียวกัน ขุนช้างผู้ร่ำรวยแต่รูปร่างหน้าตาไม่งาม แต่ก็หลงรักนางพิมพ์ทั้งหมดหัวใจ ภายหลังพลายงามโตเป็นหนุ่มได้รับราชการเช่นเดียวกับบิดา และมีความดีความชอบได้เป็นจมื่นไวยวรนาถ ครั้นพลายงามชนะคดีความกับขุนช้างแล้ว ทางขุนช้างได้พานางวันทองไปอยู่ด้วย พลายงามที่คิดถึงแม่จึงเกิดความคิดที่จะพานางวันทองกลับมาอยู่ด้วยกัน พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อ แม่ ลูก
ข้าคิดถึงแม่เหลือเกินป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ที่ต้องมาอยู่กับไอ้อ้วนนิสัยก็ไม่ดีรูปร่างก็ไม่น่ามองข้ารู้แล้วข้าต้องไปเอาแม่ออกมา พายงาม ข้าจะเอาแม่ไปอยู่ด้วย ข้าจะมาเอาแม่ไปอยู่ด้วย
ก็ตกไม่ได้นะพายงาม
ทำไมล่ะ เจ้าไปถึงใคร
แม่อยากไปกับลูกแต่ว่า ลูกต้องไปคุยกับไอ้ช้างหรือไม่ก็แผนสักคนก่อนก่อนที่แม่จะไปกับลูกแม่
เห็นเช่นนี้ข้าคงต้องฆ่ามารดาเสร็จแล้ว
น่ากลัวเชียว
แม่จะไปกับลูกลูกอย่าฆ่าแม่เลยแม่ยังไม่อยากตายแม่อยากอยู่กับผัวรวยของแม่ก่อนไปกันลูก
โอเค
ฝ่ายพรายงามที่เกรงกลัวว่าขุนช้างจะนำความไปทูลแด่พระพันวษา จึงเรียกใช้หมื่นวิเศษ
หมื่นหมื่นพันหมื่น นำไปบอกขุนช้างนะ ว่าข้าป่วยอยากเห็นหน้าแม่ ถ้ามันอ่ะ ไม่ยอมก็ให้มันมาเด้งข้า
ฝันแบบนี้นี่มันอะไรกันแม่แม่แหมเมียข้าหายไปไหนโถเอ้ยไอ้ปิดไอ้แดงมึงนี่นะทำไมไม่ดูเมียกูเมียกูหายไปไหนพวกมึงยังไม่รู้โถเว้ย มึงมีอะไร โถเอ้ยไอ้ไวมึงนี่มันไม่ไว้หน้ากูจริงๆขโมยเมียกูไปแล้วยังย่องมาเข้าบ้านกูอีกโถเรื่องนี้ต้องถึงอีกาพระพันวษา แม่ พ่อแอนพ่อแอนไม่ได้ไม่ได้พ่อแอนไม่ได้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 โอ้ยเว้ย
ถึงที่ตำหนักน้ำ ขุนช้างจึงคอยเฝ้าพระพันวษาที่ตำหนักน้ำ พอพระพันวษาเสด็จกลับวังตอนจวนค่ำ ขุนช้างได้ตัดสินใจกระโดดลงน้ำแล้วลอยคอเข้าถวายฎีกา
พ่อแอนข้ามีฎีกาจะมาเสนอขอรับพ่อแอน
เฮ้ย
อีอะไรมาขโมยเมียข้าไป โธ่
โอ้ย
ว่ายน้ำก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
นี่เองนี่มันเขตห่วงห้ามนะเองเข้ามาได้ไงกัน
ก็กระโดดน้ำมาไง
ทหารเอามันไปเฆี่ยน
มึงกระโดดลงน้ำเหรอ
แม่นางลาวทองน้องพี่
วันทอง
โอ้วันทองอ๋อ
วันทองจ้ะ
วันทองจ๋า พี่น่ะคิดถึงเจ้าเหลือเกินนะ วันนี้เรามาเล่นจ้ำจี้กันหน่อยไหมจ๊ะ
อย่าเลยจ้ะพี่แผน น้องเป็นของคุณช้างและเป็นคนให้ หากท่านพี่รักน้องจริงไปทูลต่อพระพันวษาว่าน้องถูกต้องเถอะจ้ะ
จริงเหรอจ๊ะ
จริงจ้ะ
สักนิดนึงไม่ได้เหรอจ๊ะวันทอง
ไม่ได้จ้ะ
คืนนี้
น้องชอบคนรวยอ่ะไม่รวยเท่าขุนช้างอ่ะ
ถึงพี่จะจน
น้องอยากได้ชวาล
กี้ Dior Yves Saint Laurent Chanel รถยนต์ Audi Lamborghini Maserati พี่ไม่รวยพี่หล่อแต่พี่ไม่รวยเท่าขุนช้าง น้องมาขอขุนช้างแล้ว
แม่นาง ถ้าน้องจะพูดอย่างนี้
จ๊ะ
น้องนอน
ไม่นอนกูไม่นอน
น้องนอนเลยจ้ะ ทำไมไม่นอนล่ะจ๊ะ
มึงไม่รวยเท่าขุนช้าง กูไม่ชอบ
งั้นคืนนี้พี่จะยัดเยียดความเป็นผัวให้น้องเองไม่เอาไม่นอน
เอาเสร็จกิจแล้วเหนื่อยนี่
ท่านพี่ ท่านพี่ น้องฝันร้าย
ตายแน่
น้องฝันว่าน้องเข้าไปในป่า โดนพยัคฆ์ตะครุบเสือดาวด้วยพี่ เสือดาวด้วย
เสร็จแล้วด้วย
ใช่ ไม่ใช่เสือโคร่งนะเสือดาว ฝันไม่ดีเลยพี่แผนน้องกลัวมากทำไงดี
เห็นเช่นนี้
มันจะหวยออกได้ยังไงอะพี่
2 4
ถ้ามันไม่ถูกอะน้องจะเลิกกับพี่ไปหาขุนช้างนะ
โอ้ยน้องเงียบๆแป๊บนึง เห็นดวงเช่นนี้ นางวันทองน้องพี่คงจะต้องโดนเซ็ตหยอดสูบต่อโดนแทงตายถึงฆาตแน่ๆ
2-4ใช่ไหมพี่
2 4ใช่จ้ะน้อง น้องทำใจดีๆไว้นะน้องจะไม่เป็นอะไรฝันร้ายมันจะกลายเป็นดี
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งหนูกับพี่ หนูจะเลิกกับขุนช้างมาหาพี่
ได้จ้ะ
รางวัลที่หนึ่งนะ
แล้วเราจะรักกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะพี่ เอาไปไหนอะ
งั้นเรามานอนกันก่อนนะจ๊ะ
ได้จ้ะพี่
แต่ว่าพี่รักน้องจริงๆนะจ๊ะ
พี่รักน้องจริง น้องรักพี่
น้อง น้องรักพี่จริงไหมจ๊ะ
จริงค่ะ
จริงใช่ไหมจ๊ะ
จริงจ้ะ
ก็รู้เมื่อขุนแผนได้ฟังความฝันของนางวันทอง ก็รู้ว่าเป็นลางบอกเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น แต่ขุนแผนก็ทำได้แค่เพียงปลอบใจนางวันทอง พระพันวษาทรงอ่านคำฟ้องของขุนช้างก็ทรงกริ้วเป็นอย่างมาก จึงให้ทหารไปตามนางวันทอง ขุนแผน ขุนช้าง และพระไวยมาเข้าเฝ้าทันที
เฮ้ยช้างมีรับสั่งจากพระพันภาษา จ้า ขุนแผนและนางวันทองด้วย
จ้า
เออ
ไปไหน
ไป พระพันภาษามีรับสั่งให้เข้าเฝ้า
เออ
แม่จ๋า
อุ้ย
เฮ้ย
แม่จ๋าแม่
เฮ้ยมีพวกเอง
แม่
ไม่กลัวหรอกจ้ะ พี่แผนพี่นั่งก่อนจ้ะพี่นั่งก่อนนะ
อ้าวพวกเจ้ามาแล้วเหรอ
มาแล้วจ้ะ
ไม่หรอกก็เนี้ยอ๋อไม่กู
อ้าว อยู่ในความสงบไอ้ช้าง นี่ วันทอง
จ้า
ครั้งหนึ่งข้าเคยให้เจ้าไปอยู่กับขุนแผนนี่ แล้วยังไงมันถึงกลับตาลปัตรพลิกแพลงแพลงพลิกไปอยู่กับขุนช้าง
ข้า
แม่
เคยอยู่กับขุนแผนก็จริง แต่ว่ามีครั้งหนึ่งใครสักคนบอกให้ข้าไปหาขุนช้าง และอ้างชื่อพระองค์เจ้าค่ะ ข้าไม่รู้ข้าควรทำอย่างไรข้าเลยไปตามเขาค่ะ
มึงอะไรขโมยเมียกู
ไม่ใช่
ไอ้ช้าง แล้วเจ้าอ่ะโดนฉุดไปตั้งนานทำไมถึงเพิ่งกลับมาหรือ
เพราะไวเพราะไว เพราะไวลูกรักของข้าเจ้าค่ะ
ไอ้ไว มึงคิดว่าบ้านเมืองไม่มีกฎหมายหรือไงวะ
อย่าทำลูกข้านะ
ไอ้ช้าง มึงนี่ชอบแอบอ้างชื่อกูเสียจริงเลยว่ะ
ไม่จริง ถ้ามันไม่ขโมยเมียข้าเรื่องก็คงไม่ถึงหูพระพันภาษาหรอก
หงุดหงิดเสียจริง ไม่ได้ดั่งใจเลย
ไม่ได้สิ
ไอ้ช้าง
เรื่องไม่ค่ะ
อ่านดีกานาจ้าจ้า
ศึกษาข้อมูลอย่างน้อยผมไม่เชื่อ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดวันทองมึงต้องเลือกระหว่างไอ้แผน กับ ไอ้ช้าง
Select me. I can buy Bugatti for you, Maserati for you,
เยี่ยมไอ้อ้วน
Chanel for you.
เยี่ยม
ไม่มีก็อิจฉาไป มึงแค่ผอมเท่านั้นแหละ แหม ไม่กลัว
อยู่ในความสงบ อาหารมึงก็เบรกหน่อยดิกูจ้างมึงมาด้วยเบี้ยไม่ใช่ปุ๋ย
ข้าเลือกไม่ได้จริงๆเจ้าค่ะ ขุนแผนข้าเลยแสนคันรักร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน ส่วนขุนช้าง
บุกติใช่ไหม
เขาซื้อบุกติชาแนลอีแซงโลลองดีแอร์ดีออ หลายหลายยี่ห้อให้ข้าเลือกข้าเลือกไม่ได้เลยค่ะแต่พะไวเป็นโซ่คล้องใจของข้าเลยค่ะ
ตัวแค่นี้ของเหี้ยอะไรได้
มึงนี่นะลั่นเสียจริงเลยว่ะ คิดจะจับปลาสองมือแล้วเหรอ
เมียขาดเด้อ
เขามาสาม รูปงามแต่หน้าจิตใจนี่มันแสน
ขอบคุณที่ชมว่าข้าสวยนะคะ
น้ำลายกระเด็นแล้วเนี่ย
ขอโทษ
เป็นจักรครับ
ขอรับ
เอามันไปประหาร
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ ไม่
มึงนี่นะ
อยากให้เธอรู้ ฉันก็ยังรักเธอแสนใจ แต่ที่สุด ดวงใจ ไม่ตัวเรา ก็ยังรักเธอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันทอง
ช่วยน้องด้วย
ขาอะไรเนี่ย
จบแล้วค่ะเย้จบแล้ว